มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลเปิดธรรมะ ดับความเครียด จากกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะคะ ภรรยาของลุงพล ถูกตำรวจเชิญตัวมาซักถามและเข้าเครื่องจับเท็จ คดีน้องชมพู่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปทุมธานี และล่าสุดค่ะ ถูกกรมป่าไม้แจ้งข้อหาตัดไม้ในเขตป่าสงวนดงภูพาน หลังมีหลักฐานคลิปยูทูบเบอร์กำลังตัดต้นกระถินป่าสองต้น ที่เป็นจุดสร้างพญานาคแล้วก็ปรับพื้นที่ โดนพ่วงข้อหาแพ่งนะคะทำให้โลกร้อนอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์นายชัยพลหรือว่าลุงพล กล่าวว่ายืนยันว่าเป็นลุงพลคนเดิมนะคะ แต่มีเรื่องทุกวันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้ามีเหตุการณ์ใดที่ทำให้ เอฟ ซี ไม่สบายใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ บางอย่างต้องฝืนคำพูดนิดนึง แต่ก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีเสมอ และลุงพลก็ยังเป็นคนเดิม ที่ยังมีความหวังดีให้กับทุกท่านเสมอ และขอให้วันนั้นมาถึงก่อน ซึ่งในเพจของ Facebook ของลุงพลนะคะ เจ้าตัวเองได้มีการโพสต์คลิปของท่านววชิระเมธี หรือพระมหาวุฒิชัย พระเมธีวชิโรดม ที่เทศนาธรรมผ่านทาง YouTube หัวข้อ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ปิดใจ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าวออกไปนะคะ ได้มีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีชาวโซเชียลเข้าไปรุมถล่มพร้อมกับแนะให้ไปขอโทษหมอปลาจากใจจริงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ